สวัสดีครับวันนี้ครับเนาะวันนี้มาไปตลาดครับเนาะฝากกดติดตามให้กำลังใจเนาะไป ทั้งที่ให้กำลังใจเนาะครับ วันนี้ไปสามคน สามคนสามคน ถึงส่องดาวครับเนาะนี่ส่องดาวส่องดาวนี่ครับฝากกดติดตามกำลังใจด้วยครับเด้อนี่ ส่องดาวเลยครับเนาะหนุ่มส่องดาว ตอนนี้ว่ากำลังมาจะถึงไปเดินทางไปตลาดนัดครับเนาะฝากกดติดตามให้กำลังใจครับเนาะ คลิปนี้มีประโยชน์เนาะโตโน่ โอ้ ภาษาต่อตัวโตโน่
ตลาดนัดไป
ภาษา ไปเฮ้าตลาดนัด
ไปตลาดแล้วเวทีวินเด้อ
ฮวน
บ่แว่แล้ว
โอ้ย
แว่เฮ็ดหยังเซเว่น
ยังเซเว่น
นั่นตลาด
ไป
แวะตลาดแวะเซเว่นก่อน
ไป
ไป
ไปตลาดได้น้อยไหมอันบ่ ก่อนยิ้มแล้วตู้
ไปตลาดแล้ววันนี้ก็แวะ เอ๊ะ
โอ้ยครับยิ้มแล้วตู้ยิ้มแล้ว โอ้ อย่าเดินทางไปครับมองอำเภอนั่นละอำเภอส่องดาวคือกันละ อำเภอตำบลส่องดาวคือกัน ใครเคยมากับบอกผมนะครับเด้อ เนี่ย บอกผมเนี่ย เนี่ยมันก็เปลี่ยนไป นะ
น่าจะโดนทางไว้ แม่จะบอกแม่เพื่อนของท่าน
เดี๋ยว
ตอนนั้นน่ะ
ฟันกันเนี่ย
แม่เรื่องยังแบบ ไอ้เดียว
รถหลายหลายพี่น้องเลย ข้างหลังก็มีครับ ครับ
ไป
หลังก็มี
ขอหนีเหรอแม่ ขอหนี
ตัวนอกก็มีโรงพยาบาล การไปกล้วยเพชรเลย ที่ใส่แล้ว โอ้
โอ้ยขอหนี
เสร็จ เส้นทางตรงไปอุดรธานี ทางสว่างอยู่ขวามือ ครับ ร้านตัดผมเนี่ยซื้อ ร้านตัดผมก็เปลี่ยนไป อะไรก็เปลี่ยนไปทุกอย่าง ป้อนตรงอำเภอทั้งหมด ทางไปเข้าไปเที่ยว โน่ยิ้มหน่อย ไม่ได้เลยสบาย
แต่เราเอาสามเดียวทีแล้ว แม่
ฮอแล้วฮอแล้วฮอแล้วตลาดพี่น้องเอ้ย
เอา
เดี๋ยวรถไป
แม่เหลืออีกนิดเดียว
เดียวกันละ
แม่รถ นั่งไป
มีคนดูแลก็ดีอย่างนึงละคนบ่วิ่งรถไปเหตุรถส้นครับเนาะกะดีระวังเอาเอง
แม่ไปเที่ยวแม่ไปเที่ยว
ต้องแต่ระวังครับรถพี่น้องเอ้ยหลายครับพี่น้องใกล้สงกรานต์แล้วเนาะ
ได้สงกรานต์แล้วเขามาหาสิ่งแล้ว
วันที่ 25 26ขอบคุณครับ หลายการรถถนนเนาะ เดี๋ยวรถครับ ลงไป
เข้าไปข้างใน
เอานี้ใกล้ๆนี่ก็ได้
มันบ่มีหม่องจอดกันเลยไป
เลี้ยวไปทางนั้นไหม
เราหารถจอดฟันแป๊บนึง เอาทั้งหมดทั้งหมดบอมเนี่ย ทางไหน เดี๋ยว
แม่รอเลี้ยว
รถข้างหน้า
แม่รอเลี้ยวนะ
โอ้ ตรงไหมครับ ฮะ ได้
แม่
ตุ๊ด โอเคเลย
แม่ไม่หนีมีอย่างแม่
ไปเฮ้าโตโน่ เที่ยวเรียนไปแล้วสบาย
แม่น่าหามีเหรอ
คุยไปน้ำคุยเลย ว้าย ไป
แม่ทำแม่
คุยเลยคุยเลย
ทำ
คุยเลยคุย โน่อยากได้ยังโน่อยากได้ยัง
ฮะ
ส่งว่าเป็นยัง
ยังไม่ยังวะ
คุย เนี่ย
เขาต้องสด
โอ้ย บริจาคทำบุญ
นะครับโรงเรียนชุมชนส่องดาวนะครับ
อ๋อ
เพื่อจ้างกวดจ้าง
บริจาคทำบุญ
ครับ
ไปถึงทางไหมเด้อ
ต้องเรียกปลา
โอ้ลอตเตอรี่ เอา
แม่รู้ว่า
เอาใส่ไฟ ยาที่ใกล้มากแล้วตัวโน้เอ้ยใจเย็น คุยไปก่อนเลย ขนม โอ้หลาย
แม่ที่เสียพาย ที่เสียพาย
ปลาร้า คุยเลยตัวน้อย ตามสบาย คุยโทรศัพท์ ไก่ อีสาน
เอาไม่มีเลย
เจ๊ดีๆเด้อแม่กระเป๋าเด้อ
มันเนี่ย
ฮะ
โคตรใจ
มันยัง
คุณอ่ะ
มันยัง
พวกไก่ขาย
โอ้ยไก่ปลอมตัวนู้ แตงโม
แม่ที่เสีย
เอายังไง
แตง
เอายัง เอาไหม เอายัง เอา อ่อนใบม่อน
เอา ไม่เคยกิน ไม่เคยกินไม่เคยชอบ
เที่ยวกินเลยก็มันแสบ
จากแล้ว
ดีก็มันจะไปกินน้ำโคกน้ำขวด
โอ้สลากมาสมือเนาะเลขเนาะ เลขเบอร์เนาะ แต่ยังขนมมึงนี่ <laughs> ใบม่อน
ลุงสี
ไปกิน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  กินเออกินอย่างเนี้ย
หวาน
หวานเหรอ
มา
พูดเลย
มาอันนั้น
เอา240ค่ะ
พูดเลย กินกินโซ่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 เร็ว ความหวานมั้ง
ดอกสีดำหวาน
กลัวมันสม
ดอกสีดำหวานแต่ดอกสีอื่นบ่หวาน
สาธุมาที่มันโอน
บลูเบอร์รี่
คนเมียวสิ
แต่คืออัน
ปลาหมึกนี่อย่าง คำว่าสนุก จ่ายยังไม่สนุก
60,000เลย
โอ้โห มันจะไม่ขึ้นใจเพราะตัวหนู
ให้แม่ใจให้
โอ้ มันก็โหดเกิน กินโซ่เด้อกินโน่กินโซ่
เอาอยู่บ่
ไม่เอามัน
ประหยัดไฟ มามามาเอาเจ็ด
<laughs>
เดี๋ยวอีกแม่เป็นร้อย เป็นร้อยของข่อยร้อยนึงของลูกอีก200
เอา
300
เด็ดมุ้ง
งานไหนมาเอาหมด เดี๋ยวบ่มีแม่ค่ะ เบิดก็เอาให้ข้ามันให้
ผมมีแล้วเงิน
อันนี้น้ำอะไรนะ ใช่
เอาตัวกิมมากิมเลยตัวโน้กิมกิมโซ่ หวน ไปกินโซ่เลย
โอ้ยเมืองสักวันค่อยมาบ่มี
ฮัลโหลครับ <laughs> หวนเลยตัว เอาซื้อเลยมึง ปลาหมึกมึงน่ะกินโซ่ตัวโน้ทายเลย ทายลูก ไปเลย
แบ่งพันบอกให้เพิ่นมากิน
ไหนพัน โอ้ได้แลกแล้ว
และ
ไป โอ้ย ไปเลย
แบบ
กินโซ่กินโซ่ อ้ำโอ้โหโอเคเลย ไปมานี่
7ครับ7ครับผม
คิดว่าทิศมาเดียนมาหลายๆกินแค่ไหนหนู อันนี้กินเยอะๆมาเลยกินเยอะๆเลย เอาเต็มคำเลยมาตรงนู้น เอาเต็มคำเต็มคำเร็ว
ฮะ งานไปใส่หลุด
<laughs> มาได้พิเศษ
มากินที่ร้านเนี่ย
มาแรงพิเศษมันบ่
อันนี้ถามมันหาที่ไปเนี่ยเห็นแล้ว
ปลาหมึก ปลาหมึก
เห็นอยู่
เราว่า แล้วว่าเนี่ยมันเนี่ย
กินโซ่โซ่
มันก็จะงามกว่านี้อีก
เอาเราจะซื้อปลาทูเอาซื้อเลย
อะไรค่ะมันวัวตัวใหญ่ค่ะ
มันภาษาจีนซื้อเป็นภาษาจีนเลยตรง อย่าย้ำมาหลายมันภาษาไก่คนสตรอเบอรี่
เอา
ได้แล้วครับ
25เลยค่ะมันวัวเล็กได้นะคะ
แล้วมีแต่น้ำ
ซื้อน้ำ
264
คนหลายนะตัวนู้นเนาะ
ไม่ได้สองอัน
25เลยค่ะมันวัวเล็กได้ค่ะเล็กดูก่อนจ้า
ตื่นไปละ
เสียบผ้ากำลี
ตื่นไปเลย
ได้เลยค่ะ3 เข่ง50ได้ค่ะ
ครับเออ
กินรถมึงนะ
เป็นเนี่ยบ้านพ่อเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เป็นบุญ ครบเนาะปฏิวัติเนาะบัด งานหนาผมจะได้ขึ้นให้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ อยู่ตลาดซื้อหัวป่า
เอองานนี้นะครับ
ขอ
อนุญาตทางคณะครูจากโรงเรียนชุมชนส่องดาวค่ะ ตลาดนัดไม่อนุญาตให้ใช้เครื่องกระจายเสียงค่ะ เดี๋ยวทางตลาดนัดจะประชาสัมพันธ์ให้
ไป
ใช้เครื่องกระจายเสียงค่ะ เนื่องจากทางตลาดนัดของเรามีมาตรการนะคะไม่ได้ให้ใช้เครื่องกระจายเสียง
บ่ได้ใช้เสียง
ขออภัยทางคณะครูด้วย
ไปครับ
เดี๋ยวทางตลาดนัดจะประชาสัมพันธ์ให้นะคะ
ตัวติ้น
นี้กำลังเตรียม
ตัวนี้ ชื่อยังอ่ะ
พี่น้องนะคะที่มาจาก ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ผมจะ
จอดรถให้เป็นระเบียบ
ไม่ได้นะ ไม่นึงเดียว
อย่าลืมถอดกุญแจ
นี่ฟ้องเลย
ถอดกุญแจด้วยนะเพื่อความปลอดภัยของทรัพย์สิน และที่สำคัญ
เกียร์อยู่
นะคะพี่น้อง ในช่วงเวลาที่จับจ่ายใช้สอย ก็เหลียวหน้าแลหลัง ระวังมิจฉาชีพกันด้วย
เริ่มของ
กระเป๋าสตางค์โทรศัพท์มือถือ หรือจะเป็นเครื่องประดับทรัพย์สินมีค่าต่างๆนะคะขอให้พี่น้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะมิจฉาชีพมาทุกรูปแบบจริงๆเราต้องรู้ทันนะคะ
กินเปล่าๆเสียบบ่ตัวหนู มันเป็นยังไง
จืด
จืดบ่ใส่จิ้ม
ทุกวันเรื่องการรับธนบัตรก็ต้องตรวจสอบนะตรวจสอบแบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์1,000แบงค์ปลอมก็ระบาดหนักมากนะและการสแกน QR code
ตลาดนี้เนี่ยเปิดวันอังคาร ทุกมื้อเนาะตัวหนู มันได้มาซุมื้อปานนี้
QR code ต้องตรวจสอบดูให้ดีค่ะ ยอดเงินที่โอนเข้ามา ตรวจสอบสลิปการโอนให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กระเป๋าสตางค์กระเป๋าเงินทอนก็เก็บรักษาให้ดีนะคะอย่าประมาทหน้ารถก็ขอให้ล็อกรถให้เรียบร้อย และประชาสัมพันธ์ค่ะ ไปถึงพ่อค้าแม่ค้า พี่น้องทุกท่านชาวอำเภอส่องดาวที่มาจับจ่ายใช้สอยนะคะ
ผมยัง
วันนี้
ผมที่บ้านเนาะ
เรามีทาง
ที่พาบุญ
ครูนะจากโรงเรียนชุมชนส่องดาวค่ะ โรงเรียนชุมชนส่องดาว ได้ประสานกับทางผู้จัดตลาด
คนหลายอย่างเลย
เข้ามาในพื้นที่ เพื่อที่จะ
ไข่แม่ซื้อว่าไข่ นี่ไง จะแม่นแล้ว
บอกคุณพ่อค้า
เอาได้อีก
นะคะซึ่งทางโรงเรียนนะโรงเรียนชุมชนส่องดาว ได้
โน่ผมนะ
ผ้าป่าสามัคคี
ใส่กระยามันนี้
เพื่อพัฒนาการศึกษาค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะทำบุญด้วยกันทำบุญด้วยกันในวันศุกร์ที่ 11 เมษายนนะที่จะถึงนี้ และในวันนี้ ทางพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดคลองถมของเราผู้ที่มีโอกาสได้
เนี่ย ไป
อบรม หลักสูตรผู้สัมผัสอาหารตามหลักสุขาภิบาล ซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆที่ทาง กองสาธารณสุขเทศบาลตำบลส่องดาว โดยคุณหมอจ๋านะที่พ่อค้าแม่ค้าเรารู้จักกันดีนะคะ ท่านก็ได้มีโครงการดีๆมาให้พ่อค้าแม่ค้าได้มีโอกาสอบรม
กินโชว์กล่องไหม กินโชว์กล่อง
พัฒนา
พวกกินคนเดียวเบิดเลยคนเดียวมึงพวกไปไปไหนเนี่ย
ศักยภาพ ของพ่อค้าแม่ค้า
ไป
ที่จะมาประกอบอาหาร ที่จะมาพัฒนา
มึงเอาออกดีๆด้วย
ของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ไป
ตลาดนัดก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหาร
ที่ชอบมากินนั่น
ฮะ
เอาอยู่
ขนมนะ
และภายใต้การประสานของคุณหมอจ๋านะคุณหมอจารุวรรณ
ขนมหลอดๆตัวโน่เรียกกันตัวโน่ขนมหลอดๆนะ สาลาย
เพื่อที่พ่อค้า
ตัวโน่คุณสาลายตัวโน่
ดีๆแบบนี้ ได้เข้าร่วมอบรมผู้สัมผัสอาหารค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
นั่นละ โอ้โห ต้มสายไฟ
5 บาทแม่5 บาทเป็นแพ็ค ครับเป็นแพ็คนึง50 บาทโลนึง
โน่ถือไหมขนมนะ เอา โน่ถือไหมขนมนะ เจ้าของ ถือช่วยกัน
แก้วหรอกก็เมีย
โอ้อาทิตย์มากกันกอดเนาะ
กันพี่น้อง ผ้าป่าสามัคคีเพื่อการพัฒนาการศึกษาค่ะ
ไก่หน่อยขนม
ส่องดาว
ไก่หน่อย
เรียนเชิญนะคะ
ไก่ออกแล้วครับไก่หน่อย
ทำบุญ
ไก่ออกครับ
ให้โอกาสกับบุตรหลาน
ไก่ออก
ที่อยู่ใน
ไก่ออกโต
ของเรานะ
ไก่ออกพวก
คณะครูก็จะได้นำเงินนี้ ปัจจัยนี้ไปพัฒนา
เอาเมียครับต้องเพื่อนตัวโน่
เรื่องอาหารเรื่องพัฒนาการต่างๆที่เกี่ยวกับบุตรหลานของเราในโรงเรียนค่ะ เรียนเชิญร่วมกันนะทำบุญร่วมกันเป็น
มือไก่มา
โอ้10 บาท
เอาไปทิมมันต้องไม่นะตัวโน่
ที่ผ้าป่าเพื่อ
ทิมขยะไม่ได้กิมตา
ไก่เจ้าไก่เจ้ารักหนี
ณโรงเรียนชุมชนส่องดาวนะคะทุกท่าน และอีกสักครู่
ไปโน่
คณะครู
ไปคุณอ่ะเงียบไปแล้ว
มีตัวแทนเดินแบบเป็นพ่อค้าแม่ค้าของเราด้วยนะคะ ก็จะได้เดินไปทีละซอยแต่ตอนนี้ ก็อยู่ บริเวณทางเข้าประตู ทั้งสองช่องทาง
หาเจียวอีเมีย
และขอความร่วมมือคณะครูที่มาในวันนี้ด้วย เปิดทางเดินให้พี่น้องได้เดินเข้าเดินออกได้อย่างสะดวกสบายด้วยนะคะขอความร่วมมือตรงนี้ด้วยนะคะ
หลายอย่างนี่เนาะ มีของน้ำหวานมีหยัง
เปิดทางเดินให้กว้าง
อาหารการกิน
เวลายืนนะ
เนี่ยเอา เนี่ยเดี๋ยวปลาวันนี้
ด้าน
ปลานิ่น
นะริมทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ว่าจะมากหลายปลานิ่น
ซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆ
ปลาเผา น้ำลำไย
บอกบุญพี่น้องชาวอำเภอส่องดาวพี่น้องชาวตำบลใกล้เคียงค่ะเราจะได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี
ไข่โอ้ไข่เป็ด
การศึกษาณโรงเรียนชุมชนส่องดาวค่ะทุกท่านก็เรียนเชิญนะคะ
โอ้ไข่
รายละเอียด ทางท่านผอ.นะทางท่านผอ.โรงเรียนก็ได้ประสานมากับทางตลาดนัดนะซึ่งเราก็ได้อนุญาตนะคะเป็นกิจกรรมดีๆที่มีประโยชน์ต่อสังคมค่ะเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านเป็นเจ้าภาพร่วมกันเนาะขอเขียนคิ้วกี่บาท20
โอ้มันอะไร
บาท
นี่เกี่ยว <laughs> ย่างกาย ทโนที่แม่ไม่นะจิ้มตา จิ้มเขียวมึงนะ ขยักกับมึง เก็บไว้
เรียนเชิญนะคะพี่น้องทุกท่านที่มาถึง สำหรับรถยนต์ค่ะ
ไปมันนี่ทนุ
ขอความร่วมมือนะคะเราจะจอดบริเวณหน้าลานพระรูปในลานของเทศบาลตำบลส่องดาวค่ะซึ่งเราได้รับความเมตตาได้รับความอนุเคราะห์จากท่านผู้บริหารให้พี่น้องได้จอดรถได้ ก็จะได้รับความสะดวกสบายเพิ่มเติมนะคะ
โอ้
ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารด้วยและขอความร่วมมือพี่น้องรักษาความสะอาดช่วยกันนะคะรักษาความสะอาดช่วยกันไม่ทิ้งขยะบริเวณลานพระรูปค่ะสถานที่ราชการนะคะรักษาความสะอาดช่วยกัน
จริง สนใจกันว่าไหนครับนะ สำหรับ
พูดนะมีการ
ที่
ถูกผู้ใดถูกหามาคุณพอแล้ว
ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ติดตามให้กำลังใจด้วยครับได้คลิปนี้เนาะ ฮะ
ของแม่แก้ว
สนุกสนุก นี่แม่ญี่ปุ่น
เชิญค่ะท่านที่มาถึงแล้วค่ะ สำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะคะก็จอดบริเวณด้านหน้าตลาดนัดค่ะ
<laughs> มึงก็ไปก่อน มาแม่ มาแม่
ด้านในก็เข้ามาได้ค่ะทุกท่าน
ฮะ
เอาอยู่บ่นะ
รอง
บัว
รับได้หลายคันค่ะ
เอาไหม
วันนี้เราก็มีกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมค่ะ
ว่าไปเมียบัดนี้
ไป
ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชน
เออเอาแม่ซื้อให้
นั่งขารถป่ะ
ส่องดาวค่ะ
ฮะ
ท่านก็ได้มาด้วยตัวเองนะคะ
ว่าแต่ตัวหนูนั่งขารถป่ะ
ไปนั่งถ่ายอยู่รถเด้อไป
พร้อมกับคณะ
ไป
เอานี่ถือไปพร้อมโคตรหนัก
ทีมงานนะคุณครูนะได้มาบอกบุญมาเรียนเชิญมาเชิญ
ไป ไปบัดนี้ ไปไหม
ไป
ชวนให้พี่น้องของเรานะคะได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ
ไปตัวไป นั่งขารถไป โอ้ย
ผ้าป่าสามัคคีร่วมกันนะคะ ผ้าป่าสามัคคีเพื่อการพัฒนาการศึกษาค่ะณโรงเรียนชุมชนส่องดาวค่ะทุกท่าน
เสียผามีเหี่ยวเอ้ยอยู่ว่าเดี๋ยวไปไทย
ในวันที่
เนาะ
11 เมษายนนี้ค่ะก็เรียนเชิญด้วยนะคะท่านใดที่
ไปทางนี้ตัว มา ทางนี้
สะดวกนะคะใน วันทอดผ้าป่าก็เรียนเชิญนะคะทุกท่าน ท่านผอ.และ ทางคณะ
จับเสียจับเสีย
ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
จับเสียเฮานี่ ไปจับเสีย
ท่านที่มีความประสงค์อยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมผ้าป่าสามัคคีเพื่อพัฒนาการศึกษานะ ทอดที่โรงเรียนชุมชนส่องดาวค่ะทุกท่าน
โอ้เดียด
และอีกสักครู่หนึ่งแจ้งให้พ่อค้าแม่ค้าได้รับทราบล่วงหน้าค่ะ
มา ถ่ายรูปตัวนุ
ทางโรงเรียนก็จะได้มีตัวแทน เดินนะเพื่อบอกบุญนะคะ
เ
บอกบุญในผ้าป่านี้ พ่อค้าแม่ค้าของเราก็จะได้มีโอกาสได้ทำบุญด้วย เรียนเชิญนะคะก็ประชาสัมพันธ์แจ้งให้รับทราบ
มา
และขอ
อ่ะสนิทกันฝากกดแชร์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ
นะฝากพี่น้องทุกท่าน
คลิปนี้มีประโยชน์
พี่น้องชาวอำเภอส่องดาว
ครับเนาะ มาตัวนุ
และพี่น้องชาวตำบลใกล้เคียงค่ะ
อ่ะสนิทครับบ๊ายบายเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ตลาดนัดคลองถมของเราก็มีบริการที่นั่งในระแวกใกล้เคียง ไปจับจ่ายได้ทุกพื้นที่ค่ะทุกท่าน
มา
ไปจับจ่ายกันได้นะคะ บ้านดงแสนตอค่ะพี่น้องบ้านดงแสนตอมีบริการวันบริการวันอังคารและวันเสาร์ ส่วนวันพุธค่ะพี่น้องวันพุธบ้านท่าศิลานะ วันพุธและวันอาทิตย์เรามีบริการที่บ้านท่าศิลาค่ะและสำหรับวันพฤหัสบดีค่ะพี่น้อง วันพฤหัสบดีเรามีบริการที่บ้านหนองหลวง
ฮ้อน แดดฮ้อนๆตัวนู้นเนาะ รถกระไร
สัปดาห์ที่จะถึงนี้
สงกรานต์
วันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ตลาดนัดของเราหยุดชั่วคราวหนึ่งนัดค่ะ วันพฤหัสบดีที่บ้านหนองหลวงนะคะ
เบอร์รี่ดีกว่า กินเบอร์รี่
ตลาดนัดหยุดชั่วคราวหนึ่งนัดค่ะพี่น้อง
มานี่นะ กินกินกิน ไม่ได้กินเลยอ่ะเจ๊กินตรงไหนละ
ไปจับจ่าย
บ่เคยกิน
ก็รอพบกันในเดือนเมษายนค่ะ
ปลาหมึกแห้งไป
สัปดาห์แรกของเดือนเมษายนนะคะทุกท่าน
เสียผาอยู่ใกล้บน เป็นเสียผาอยู่บ่
ไปจับจ่ายกันได้ที่
สีแดงมันเปรี้ยว
ฮะ
บ้านหนองหลวง
สีแดงมันเปรี้ยวแต่ว่าสีดำหวาน
ก็จะมีอาหารการกินเยอะแยะมากมายเสื้อผ้า
คนกันเร่งมาก
สับปะรดกิฟต์ช็อปของใช้ ชุดชั้นในรองเท้าครบวงจรค่ะพี่น้อง
รถเต็ม
มีเครื่องเล่น
อ่ะสวัสดีครับเนาะบายครับเจอกันใหม่
ให้กับน้องๆหนูๆที่
สวัสดีครั บ